วันเวลามารวมสานฝัน บอกกล่าวพี่น้องรำร้องผูกพัน เก็บเกี่ยวคืนวัน ไว้เป็นตำนาน บอกวิญญาณกล้าที่มากับเรา บอกความโง่เขลาที่เคยพบผ่าน บอกว่าสิ่งนี้จะดลบันดาล ขับกล่าวเล่าขาน ถึงคนต่อไป เสียงไม้กระทบประกบเส้นสาย ลอยคำทำนายท้าทายคืนคำ แววเสียงเรียกหาทรงจำ หลายคนคอยย้ำถึงคนต่อไป บอกวิญญาณกล้าที่มากับเรา บอกความโง่เขลาที่เคยพบผ่าน บอกว่าสิ่งนี้จะดลบันดาล ขับกล่าวเล่าขาน ถึงคนต่อไป เสียงไม้กระทบประกบเส้นสาย ร้อยคำทำนายท้าทายคืนคำแววเสียงเรียกหาถึงความทรงจำหลายคนคอยย้ำถึงคนต่อไป เดินทางมาไกลด้วยใจค้นหา บอกวันเวลามารวมสานฝัน บอกกล่าวพี่น้องรำร้องผูกพัน เก็บเกี่ยวคืนวัน ไว้เป็นตำนาน เก็บเกี่ยวคืน วัน ไว้เป็นตำนาน อีกเพลงหนึ่งนะ ก็ เป็นเพลงที่ไม่เคยฟังละ ปวดกะโหลก โอ้ ย ปวดกะโหลก นั่งคิดเท่าไร ก็คิดไม่ออก
คิดไม่ออกเลยปวดกะโหลก
ชีวิตช้ำชอก เบื่อตัวเอง ปัญหามันยุ่ง ปัญหามันยาก มีทางตีจากโอ้ย ใจดำเนาะ มาหาทางแก่ จะแก่อย่างไรเนาะ แกเอาตรงไหน ใครช่วยบอกที แล้วจะทำใคร สมองดีๆพวกนั้นนะสิตอบแล้วยังปวดกะโหลก มาหาทางแก่ จะแก่อย่างไรเนาะ แกเอาตรงไหน ช่วยบอกที แล้วจะทำใคร สมองดีๆพวกนั้นนะสิตอบแล้วยังปวดกะโหลก อับจนนี่นอ บางทีก็ท้อ ได้แต่นั่งรอโอ้ย ต้องพึ่งตัวเอง คนจนแออัด คนรวยรอบจัด มองเห็นได้ชัดโอ้ย ปวดกะโหลก มาหาทางแก่ จะแก่อย่างไร แกเอาตรงไหน ให้ช่วยบอกที แล้วจะทำใคร สมองดีๆพวกนั้นนะสิตอบแล้วยังปวดกะโหลกอีก โอเค มาเจ็ดคน
สวัสดีครับ อ๋อคนนี้คุ้นๆ
ไอ เอาเนี่ยได้
ไปดีนะ
มือ percussion มือ percussion 15 วัน10 วันตัดทีหนึ่งอันนี้มันจะยืดเวลาเนี้ย
ตัดที อ๋ออ่าอ่าอ่า
ได้ข่าวว่า20 วันครั้งเนี่ย
อ่าอ่า
รายได้จะตก ราคาดีแต่ว่าไม่สามารถเอาปาล์มออกมาขายได้
อ่า
ตัวนี้ฉีดไปปุ๊บไม่เกิน21 วันเนี่ย
อ่า
ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นมาเห็นเลยแล้ว
แต่ของตั้มนี้เชื่อฝีมืออยู่แล้ว
อ๋อ
เชื่อฝีมืออยู่แล้วดีนะแต่ว่าเราทำไงให้
คือ
มันมีขั้นตอนยังไงบ้างอะ หมายถึงว่า
ครับ RD 2551นะครับ วันนี้มาที่พัทลุงนะครับตลาดใต้โหนดนะครับ ก็ อัตราการใช้ก็250 ซีซีต่อน้ำ100 ลิตรแล้วก็นำน้ำใส่โดรนนะครับ ไปพ่น ต้นไม้รอบตลาดใต้โหนดนะครับ ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะแล้วจะที่นี่จะเป็นศูนย์ขยายผล แล้วก็เป็นศูนย์ติดต่อนะครับ RD 2551ที่พัทลุงนะครับ สำหรับผู้ที่มาเที่ยวที่นี่ก็ถามถึง RD 2551ได้นะครับ ตลาดใต้โหนดก็ พิมพ์นะครับพิมพ์ใน Google พิมพ์ว่า หลาดใต้โหนดก็ขึ้นนะครับขึ้นแล้วก็ มาถามหา RD 2551นะครับ
นี้20 ลิตรนะ
20 ลิตรครับ
เราใช้ประมาณ
ใช้ประมาณ2 ฝาโดยประมาณ
2 ฝาเอาฝาเก็บ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่วิจัยโดยงานคนไทยนะครับของ Dr. Gon Sukkasem นะครับเป็นงานวิจัย ที่ได้มาตรฐานครับ เพื่อชาวเกษตรกรบ้านเราครับ
20 ลิตรเราใช้2 ฝา2 ฝาพอ
กิโลนึง เกินกว่านั้นก็
ครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกิน ต้องเดินบนเส้นทาง ตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา